หาโทรศัพท์กระตุกค้างแบบนี้ไหมครับ ถ้ามีผมขอแนะนำ Nox Cleaner 2020 แอปนี้น่าจะช่วยได้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้มาที่การเร่งความเร็วแรมนะครับ ก็จะช่วยเร่งความเร็วแรมให้มือถือของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จะทำให้มือถือของเราไม่ค้างไม่กระตุก ต่อไปก็จะเป็นการเคลียร์ขยะ จะทำให้เครื่องของเรามีพื้นที่ความจำเยอะขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการจัดการการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รบกวนเราเวลาเราเล่นเกมนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เรามาเปิดสิทธิการใช้งานก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะต้องการปิดแอปไหน เพียงเท่านี้โทรศัพท์ของเราก็จะลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
และยังสามารถลุ้นบัตรเงินสด TrueMoney อีกมากมายนะครับ กติกา 1 ดาวน์โหลดแอป Nox Cleaner นะครับ 2 ดาวน์โหลดเสร็จให้ไปที่ 5 ดาว Google Play นะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์แอป Nox Cleaner ฟังก์ชันที่ชอบนะครับ เวลาวันที่ 27-29 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับ
ส่วนวิธีดาวน์โหลดก็ให้เราพิมพ์คำว่า Nox Cleaner ใน Google Play แค่นี้เราก็จะเจอแล้วครับสำหรับ Android เท่านั้นนะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ 2020 FF นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคสะบัดจอยิงหัวแบบเท่ๆนะครับ ทุกคนนะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดแบบตั้งค่าแล้วก็จะมาบอกว่าหลักๆต้องใช้อะไรนะครับ ทุกคนนะอ่ะสำหรับหลักๆเลยนะครับ คือการมองรอบๆนะครับ ทุกคนนะมองรอบๆคือผมแนะนำคือต้องปรับแบบ100เลยนะครับ ทุกคนนะมันจะแบบหันจอหันซ้ายหันขวาแบบเร็วๆนะครับ ทุกคนนะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนนะก็ให้เราเปิดปุ่มอาวุธด่วนนะครับ ทุกคนนะนี่เลยนะครับ คือหลักๆของเราเลยคือเปลี่ยนอาวุธด่วนนะอ่ะให้เราทำการเปิดไว้เลย แล้วก็สำหรับตั้งค่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาปุ่มแสงขึ้นนะนี่นะ ปุ่มอาวุธด่วนนะหลักๆเลยนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับตั้งค่านะหลักๆเลยนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับสเต็ปแรกนะครับทุกคนนะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าฝึกกระโดดสับปืนประมาณแบบนี้นะครับทุกคนนะฝึกให้เราแบบว่าชินๆกับปุ่มอาวุธด่วนนะปุ่มเปลี่ยนอาวุธด่วนนะทุกคนนะนี่นะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกกระโดดสับปืน ฝึกกระโดดสับปืนยิง ฝึกกระโดดสับปืนยิงอะไรประมาณแบบนี้นะทุกคนนะฝึกไปจนกว่าเราจะชินนะครับ แล้วก็ชำนาญนะทุกคนนะแบบนี้นะปึ๊บ ปึ๊บฝึกไปเรื่อยๆนะเห็นไหมผมก็ยัง อยู่นะทุกคนนะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะชินนะแบบนี้นะปึ๊บยิง ปึ๊บยิงอะไรประมาณแบบนี้กระโดดสับปืนกระโดดสับปืนยิงสับปืน อะไรประมาณแบบนี้นะครับทุกคนนะ เรามาดู step ต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ step ที่2นะครับหลังจากที่เราฝึกเสร็จนะครับทุกคนนะฝึกจนชำนาญนะฝึกแบบว่าฝึกจนกดปุ่มเปลี่ยนอาวุธด่วนชำนาญแล้วนะครับทุกคนนะก็มาเริ่ม step ที่2เลยแบบนี้นะครับทุกคนนะให้เราทำการวิ่งกระโดดหันซ้ายหันขวายิงแบบนี้นะวิ่งกระโดดเห็นไหมมันจะเท่แบบนี้เลยเห็นไหมครับทุกคนนะ แบบนี้นะนี่ไหม ปึ๊บ สมมุติว่าเราจะยิงแบบ ออกด้านนี้นะทุกคนนะผมแนะนำคือให้ปึ๊บแล้วก็แบบนี้นะทุกคนนะปึ๊บแบบนี้นะ ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ยิงแบบนี้นะขวาซ้ายยิง ขวาซ้ายกระโดดยิงประมาณแบบนี้ขวาซ้ายกระโดดยิง นี่นะปึ๊บ ปึ๊บแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะลากออกแบบตรงๆนะทุกคนนะคือ ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะแบบขวาซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็อีกแบบนึงนะครับคือ ซ้ายขวาแบบนี้นะครับทุกคนนะ ซ้ายขวากระโดดยิง ซ้ายขวากระโดดยิงแบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้คือขวาซ้ายนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบสลับการยิงแบบให้ดูนะครับทุกคนนะแบบนี้ขวาซ้ายซ้ายขวา ขวาซ้าย ซ้ายขวา นี่นะ ฝึกไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่นะปึ๊บ ปึ๊บ ตรง ตรงขวาซ้ายซ้ายขวา นี่นะ นี่นะโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ ให้ดูนะครับทุกคนนะ
วันนี้ผมก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ในเว็บมุมเกมช็อปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะ ผมก็อยากให้ทุกคนทำการสมัครสมาชิกนะครับทุกคนนะ ก็นี่นะครับ สามารถสมัครสมาชิกผ่าน Facebook นะครับทุกคนนะง่ายๆไม่ต้องกรอกอะไรครับ หรือถ้าทุกคนอยากไม่สมัครผ่านก็กรอกได้เลยนะครับทุกคนนะ หลังจากที่เราสมัครผ่าน Facebook แล้วก็เข้าคลิกเข้าสู่ระบบนะ ต่อจากนั้นให้เราคลิกเข้า สู่ระบบด้วย Facebook นะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้าสู่ระบบเสร็จมันก็จะได้มาหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมมีอยู่แค่0บาทนะครับเครดิต0บาทนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการเติมเงินนะครับทุกคนนะ แบบนี้นะให้เราคลิกเข้าไปที่เติมเงินเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาเดี๋ยวผมจะเติมทาง True Wallet นะครับทุกคนนะ ก็คลิกเข้าไปเลยปึ๊บแบบนี้นะ หลังจากนั้นให้ทุกคนก๊อปเบอร์โทรนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ นี่นะ แล้วก็ดูว่า ชื่อมันตรงไหมครับทุกคนนะ ก็ถ้าเราโอนเสร็จให้ก๊อปเลขอ้างอิงในสลิปมาวางไว้ตรงนี้ให้ดูนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปโอนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ก๊อปเลขอ้างอิงมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ยืนยันการทำรายการนะครับ แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ เราจะไปดูเครดิตกันเลย ตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่ที่100บาทนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มให้ดูเลย คลิกคำว่าสุ่มเพชร Free Fire นะครับ จากนั้นให้ทุกคนก๊อป UID มาวางไว้นะครับ ถ้าทุกคนลุ้นได้เพชรมันจะเข้าทันทีเลยนะครับทุกคนนะโดยที่เราไม่ต้องไปใส่เลขอะไรนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับ ครั้งแรกว่าไง เรามาลุ้นกันปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้รางวัลนะครับ ครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นครั้งที่สองกันเลยปึ๊บ หมุนมา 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 เฮ้ย ได้68เพชรนะครับทุกคนนะ ครั้งที่สามมาปึ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหได้1,800เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพอเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพชรในเกมว่ามันจะเข้าจริงไหมครับ นี่นะครับ เพชรก็ได้ทำการเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมไปสุ่มเว็บมุมเกมช็อปกันด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel the same. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't wait. Nobody feel the same. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures of take your place. Stumble on me, I know you're gonna ask me where I've been. Girl, I've been trying to love you back, but I don't have time. I don't even text, always on the road. I don't even rest. She's staring at me, busy looking obsessed.